พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญ ในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งพระราชอาณาจักรไทยตราบจิรธิติการสำหรับคณะท่านเจ้าภาพ <coughs> ในวันนี้ นะก็มีคณะท่านเจ้าภาพหนึ่งคณะ ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล คือคุณแม่ผ่องศรีคุณพัฒนศรีชัยยันบูรณ์และครอบครัว พระสิริชัยพัฒโก เป็นเจ้าภาพ บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร ตลอดเดือนธันวาคม 2566 อยู่ที่บ้านเลขที่ 612 ถนนรามอินทรา 61 เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร และคณะท่านเจ้าภาพซึ่งเป็น พระมหาเถระพระเถระ ท่านสาธุชนที่ ได้ร่วมทำบุญผ่านแอปพลิเคชันของมหาวิทยาลัย ทำบุญผ่านธนาคาร ทำบุญการตักบาตรเณร ถวายเพลพระ หรือผ่านทางเซเว่นอีเลฟเว่น และจุดต่างๆที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดจุดเอาไว้ ปัจจัยเหล่านี้ก็มารวมกันอยู่ที่ธรรมวิจัย ทางที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานคร ธรรมวิจัยที่ส่วนธรรมนิเทศมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย <coughs> จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถือว่าทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนอุปถัมภ์บำรุงแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ซึ่งมีตั้งแต่ผู้บริหาร ท่านอธิการบดีท่านจะมาทุกวัน ถ้าไม่ติดศาสนกิจอื่นใด มาเป็นกำลังใจกับผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตไทยและนิสิตนานาชาติ ที่มาร่วมทำการฉัน ในวันนี้ก็ทำนองเดียวกัน ในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ขอ ตั้งกัลยาณจิต อธิษฐานอ้างเอาบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในมหาวิทยาลัย จงรวมกันบังเกิด เป็นตบะเป็นเดชะเป็นปรวปัจจัย สารเสริมส่งให้ กับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคน ทั้งที่เอ่ยนามและก็ที่ทำบุญผ่านทุกจุดของมหาวิทยาลัยจงมีความสุขความเจริญพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายสิ้น จงอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุข อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข ประสบด้วยยุวนาสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติธนสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ
พะโร โค
วินัส
สตุมาเต
ภวัต
วันตราย
ยาสุขี
เท กาย
โยกา
ภวะสัพพิ
ติโย
วิวัจจัน
ตสัพพะโร
เวนัสตุมาน
เต
บวันวัน
ตรายโย
สุขีเทีย
คายโกภาวะสาเพ
เว ติโย
วิวัจ
จันตุสัม
ปโรโค เวนัส
สตุมาเต วันตราย
โย สุเข เท
กายโยโก
คา ภาวะ
ธนาสิ เล
สเนจังวัตา
ปัจจายโน
ตาร
ธรรมาวัน
ตัน
ติอายุวัน
สุขัง
ลา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูปณมหา